ช่วง แวดวงช่าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะพาพี่น้องชาวช่างนะครับ ไปพบกับทีมวิศวกรของแอร์แต่ละยี่ห้อนะครับ ซึ่งหลากหลายยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวตามมาครับว่าเราจะไปที่บูธไหนกันก่อนครับ เชิญมาครับ ครับเรามาที่บูธของเซ็นทรัลแอร์นะครับ เป็นบูธแรกที่เราจะเข้าไปร่วมพูดคุยกับทีมวิศวกรของแอร์นะครับเซ็นทรัลแอร์นะครับเชิญเข้ามาด้านในครับ ตามเข้ามาเลยครับ ครับ สวัสดีครับ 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 ครับ อ่า ชื่ออะไรครับผม
เดชาครับผม
อ่า เป็นครับ
เป็นฝ่ายขายของเซ็นทรัลแอร์ครับ ที่รับผิดชอบภาคอีสานอยู่ครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
ในภาคอีสานเราถือว่าแอร์ตัวเซ็นทรัลแอร์เยอะไหมครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ช่วงหน้าร้อนนี่คือทางเซ็นทรัลแอร์ถือว่ายอดขายก็
ดีนะครับ ถือว่าดี
ดีขึ้นในระดับหนึ่งครับคือยอดขายดีดีมากๆเลยครับ
ครับผมแล้ว ครับ ครับ แล้ว แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆของเซ็นทรัลแอร์เนี่ยที่เข้ามาในปัจจุบันมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีตัวเซ็นทรัลแอร์เป็นน้ำยา อาร์ สามสิบสอง ซึ่งเป็นตอนนี้คือจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นน้ำยาที่ว่าช่วยลดโลกร้อนนะครับที่คือทางกระทรวงพลังงานอะไรเงี้ยทางหน่วยงานราชการก็กำลังกำลังโปรโมทเรื่องเรื่องตัวนี้อยู่ครับ
ครับ อ๋อครับผม ครับ ครับ อ๋อ ครับผมครับ
ครับเป็นน้ำยาตัวใหม่น้ำยา อาร์ สามสิบสอง ครับ
ครับผม แล้ว แล้วระบบไฟฟ้าที่ ที่เข้าไปทำงานล่ะครับ เป็นระบบแบบไหนครับ
ระบบไฟฟ้าก็เหมือนเครื่องปรับอากาศทั่วไปคือเป็นเป็นเป็นไฟบ้านทั่วไปครับเป็นสอง
เป็น ครับ
สองร้อยยี่สิบโวลต์ทั่วไปครับ
อ่าครับผม ครับ
ตัวนี้ครับ
ครับ แล้วอ่าในส่วนของเซ็นทรัลแอร์นี่เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ไหมครับ ณตอนนี้
ตัวนี้ก็มีครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับจะจะมีมีสองสองแบบ
อ๋อก็คือ อ๋อ มีสองแบบเลยนะครับ
ครับผมใช่ครับ ครับ
ก็คือมีทั้งอ่าแบบเดิมนะครับซึ่งเป็นซึ่งเป็นแบบเดิม
ครับ ครับ
แล้วก็ระบบใหม่คืออินเวอร์เตอร์
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งระบบอินเวอร์เตอร์คือระบบที่ประหยัดไฟใช่ไหมครับก็ถือว่าสุดยอดครับสำหรับเซ็นทรัลแอร์นะครับครับผมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับผม
เมื่อกี้เราได้พูดคุยกับฝ่ายการตลาดหรือว่าฝ่ายขายหรือว่าฝ่ายที่เป็นเรื่องของการนำเสนอนะครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกในเรื่องของฝ่ายเทคนิคนะครับสำหรับวิศวกรของทางเซ็นทรัลแอร์กันบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ชื่ออะไรครับผม
เออผมนนทสิทธิ์ครับผม
ครับ
ก็เป็นทางวิศวกรฝ่ายขายแล้วก็เป็นดูแลเรื่องเทคนิคด้วย
ครับผม
ของทางเซ็นทรัลแอร์
ครับผม
ครับ
ในส่วนของเซ็นทรัลแอร์จุดเด่นๆของเซ็นทรัลแอร์ในเรื่องของระบบ ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมีส่วนไหนบ้างครับที่อยากอยากอยากจะนำเสนอครับผม
อ่าครับตอนนี้ก็มันจะมีระบบใหม่ขึ้นมาของ Central Air เรานะครับที่ที่เราเข้ามาทำตลาด
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือมันเข้าตลาดมาเมืองไทยเนี่ยหลายปีมาแล้ว
ครับ
เราก็เห็นจุดนี้เราก็เลยเข้ามาทำตลาดนะครับจะเป็นระบบ
อืม ครับ
วี อาร์ เอฟ
ครับ
นะครับ Variable Refrigerant Flow
ครับ
นะครับ
แปลเป็นไทยคือ
เอ่อระบบการแปรผันน้ำยาโดยอัตโนมัติ
ครับผม
นะครับก็คือมันจะคล้ายๆกับระบบอินเวอร์เตอร์
ครับ
ก็คือจะสามารถทำให้เป็น บี ที ยู น้อยๆหรือว่า บี ที ยู เยอะๆก็ได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะ บี ที ยู เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตัว แปดหมื่น ขึ้นไปจนถึงตัวประมาณ
ครับ
หกแสน
ครับ
บี ที ยู มันก็จะใหญ่ขึ้นมากว่าระบบที่เป็นตัวที่เราคุ้นเคยกันที่เป็นแอร์บ้านธรรมดาทั่วไป
ครับ ก็ถือว่าเป็นก็ถือว่าเป็นแอร์ระบบใหญ่
ใช่ครับขึ้นขึ้นมานิดนึง
นะครับ ครับผมถือถือว่าระบบของแอร์ใหญ่ๆก็ต้องต้องให้การยอมรับเซ็นทรัลแอร์
อ่าครับ
ถือว่า นะครับ
ใช่
แล้วในส่วนของคอมเพรสเซอร์ ในส่วนคอมเพรสเซอร์มีอะไรที่แปลกใหม่จากจากเดิมไหมครับ
เอ่อตัวนี้นะครับตัวคอยล์ร้อนของเราเนี่ยเราจะเป็น ดี ซี Inverter ทั้งหมด
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Compressor
ครับ
Compressor เนี่ยเราจะเป็นตัว ดี ซี Inverter Compressor ที่เป็นตัว scroll
อ๋อครับผม
นะครับก็จะเป็น Inverter ส่วนตัวมอเตอร์ของพัดลมเนี่ยเราก็จะเป็นตัว Inverter เหมือนกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเราจะเหนือกว่าในตลาดก็คือสองเรื่องเรื่องแรกคือมอมอเตอร์พัดลมคอยล์ร้อนของเราเนี่ยเราสามารถปรับ
อืม
speed ได้ถึงมากกว่า ยี่สิบห้า step
อืม
ถ้าในตลาดทั่วไปเนี่ยประมาณสัก สิบ step
ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะมากกว่าก็คือ ยี่สิบห้า step รวมถึงตัวคอยล์ร้อนของเราเนี่ยสามารถทนอุณหภูมิของเอ่อเขาเรียกอากาศในบ้านเราที่มันร้อนขึ้นกว่า สี่สิบสาม องศาอยู่แล้วตอนนี้ตัวนี้มันสามารถทนอุณหภูมิภายนอกถึง
อืม
ห้าสิบ องศาได้ด้วย
อืม ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ช่วยประหยัดพลังงานแล้วก็คอมเพรสเซอร์ไม่น็อกในหน้าร้อนด้วย
อ๋อ ก็ถือว่าทนทานนะครับสำหรับเซ็นทรัลแอร์นะครับ
ครับ
รวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งซึ่งถือว่ายุคใหม่ต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดก็คือที่เป็นระบบ ซี พี ยู Control แล้วก็ทำงานเหมือนลักษณะอินเวอร์เตอร์
อ่าใช่
นะครับ เป็นลักษณะเดียวกับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับเทคนิคของเซ็นทรัลแอร์อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการที่จะใช้แอร์ก็เซ็นทรัลแอร์ฝากไว้ในใจคุณอีกยี่ห้อหนึ่งครับ
You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up, dust yourself off, get back in the saddle. You're on the front lines, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. Pressure's on, you feel it, but you got it all. Believe it. When you fall, get up, oh, oh. If you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, 'cause this is Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, zangalewa, this time for Africa. You're a good soldier, choosing your battles. Pick yourself up, dust yourself off, get back in the saddle. You're on the front lines, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all. Believe it when you fall, get up, oh, oh.
ครับเรามาอีกหนึ่งบูธนะครับสำหรับแอร์วันนี้ก็คือ Furano Air นะครับ ในนี้อาจจะมีอะไรดีๆให้เราได้ดูนะครับสำหรับแอร์ยี่ห้อนี้ซึ่งเป็นแอร์ยี่ห้อน้องใหม่นะครับก็ติดตามเข้ามาครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อหมวยนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดบริษัทฟูราโนแอร์ค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
เอ่อตัว Furano Air ถือว่าเป็นยี่ห้อน้องใหม่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
คือเรามีการวางขายและจัดจำหน่ายมา หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ แต่ก็มีการผลิตมา สอง ปีครึ่งค่ะ
ครับ
นะคะ ตอนนี้ตลาดของภาคอีสานเรายังไม่มีตัวแทนจำหน่ายเรามาเปิดตลาดที่งานวันนี้ค่ะ
ครับ อ่าสำหรับ
ค่ะ
ยี่ห้อนี้สำหรับ Furano Air เนี่ย
ค่ะ
อ่าอยากจะนำเสนออะไรบ้างไหมครับสำหรับเทคนิคดีๆกับแอร์ยี่ห้อนี้ครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะคะ เราเปิดตัวด้วย เอ่อ แบรนด์ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นที่มีมาตรฐานการผลิตระดับสากลนะคะเพื่อให้ทุกๆคนได้จับต้องได้นะคะ
ครับ ครับ
อย่างเช่น แอร์ตัวนี้เป็นแอร์โมเดลใหม่ของปี สองพันสิบหกนะคะ
ครับ
จุดเด่นของเขาก็คือเทคโนโลยีอาจจะเป็นเทคโนโลยีปกติ แต่ว่าการดีไซน์เราเน้นดีไซน์สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความสวยหรู โดยการใช้อะคริลิกนะคะ เนื้อหนาถึง ห้า มิลนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นคิ้วโครเมียม การออกแบบให้ดูหรูหราขึ้นสำหรับคนที่อยากจะตกแต่งบ้าน ให้แอร์เป็นอีกหนึ่งเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะก็จะทำให้ดูสวยงามขึ้นค่ะ
ครับ ก็คือเน้นตัวที่ดีไซน์นะครับสำหรับดีไซน์ที่
ดีไซน์ค่ะ
ดูแล้วกลมกลืนกับตัวบ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ กับห้องของตัวเองนะครับ
ใช่ค่ะ
มีขนาดกี่ บี ที ยู บ้างครับ
ค่ะ ก็แอร์ของเรามีตั้งแต่ เก้าพัน บี ที ยู ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ แล้วก็ขึ้นชื่อของความเงียบนะคะ เย็นสบาย แล้วก็ถึงแม้จะเปิด speed เทอร์โบแล้วก็ยังเงียบนะคะ ขึ้นชื่อของความเงียบเป็นหลักเลยค่ะ แล้วก็เย็นฉ่ำ เราใช้น้ำยาเกรดพรีเมียมที่จะเติมให้กับลูกค้าเลยค่ะ ค่ะ
ครับผมครับก็อีกยี่ห้อหนึ่งครับที่ อาจจะต้อง เข้าไปทดลองใช้นะครับกับยี่ห้อใหม่ Furano Air นะครับ ขนาด บี ที ยู ตั้งแต่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน
เก้าพันถึงหนึ่งหมื่นแปด
อ่า เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับเก้าพัน
ค่ะ
ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับก็ถือว่าสำหรับบ้านอยู่อาศัยก็ได้ครบถ้วนนะครับถ้าเพื่อนๆช่างสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะติดต่อ Furano Air เนี่ยติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆช่างที่สนใจอยากเป็นช่างได้ติดตั้ง Air Furano หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ติด เอ่อ สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม เก้า สี่ สาม ศูนย์ ได้เลยค่ะเพื่อขอสเปค
ครับ
ขอข้อมูลผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ แล้วก็ ค่ะ ก็สามารถ แล้วก็สามารถดูข้อมูลสินค้าได้ที่เพจ Facebook ของ Furano Air นะคะและก็
ครับผม
ดับเบิลยู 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 ดอท ฟูราโนแอร์ ดอท คอม ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟูราโนแอร์นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah. This time for Africa.